ในบ้านไม้เงียบสงบหลังหนึ่งที่อยู่ริมชานเมือง มีคุณยายอาศัยอยู่ตามลำพัง เธอเป็นหญิงชราผู้ใจดี มีรอยยิ้มที่ไม่เคยหายไปจากริมฝีปาก และชอบทำอะไรช้าๆในแต่ละวัน ไม่เคยรีบ ไม่เคยเสียงดัง เธอมีมุมโปรดอยู่ตรงข้างหน้าหน้าต่าง ซึ่งมีโต๊ะเล็กๆวางอยู่ พร้อมถ้วยชาใบหนึ่ง ที่ดูจะผ่านอะไรมามากแล้ว ถ้วยใบนั้นเป็นถ้วยชาเซรามิกลายดอกไม้จางๆ สีขาวนวล มีรอยร้าวเล็กๆบางจุด แต่ยังคงอบอุ่นในมือเสมอ คุณยายใช้ถ้วยใบนี้ในทุกบ่าย โดยจะนั่งลงเงียบๆ ชงชาหอมจางๆ แล้วนั่งจิบขณะดูแดดทอดผ่านม่าน นั่นคือกิจวัตรของคุณยาย และเหนือหัวคุณยายขึ้นไป บนชั้นลิ้นชักของตู้โชว์ตัวนั้นเอง มีผู้อาศัยลับอีกหนึ่งตัว ที่คอยดูเงียบๆมานาน บนชั้นลิ้นชักที่เปิดยากนิดหน่อย มีหนูบ้านตัวจิ๋ว สีขาวนวล นัยน์ตาโตกลม และขนฟูๆอาศัยอยู่ เขาชื่อว่า จิ๊บจิ๊บ ไม่มีใครตั้งชื่อให้เขา เขาตั้งเอง เพราะเขาคิดว่าตัวเองตัวเล็ก จนต้องพูดเบาๆเวลาทักใคร จิ๊บจิ๊บไม่ใช่หนูที่ซนหรือวุ่นวาย เขาเงียบ ขี้อาย และชอบฟังเสียงจากกาน้ำรินลงถ้วยชา เขาชอบกลิ่นชาอ่อนๆที่ลอยขึ้นมา และชอบฟังเสียงคุณยายพูดกับตัวเองเบาๆ เวลาหยิบหนังสือเก่าๆขึ้นมาอ่าน เขาไม่เคยให้คุณยายเห็นตัว แต่เขาแอบคอยดูอยู่เสมอ เหมือนเป็นเพื่อนเงียบๆที่ไม่กล้าเข้าไปนั่งด้วยตรงๆ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่คุณยายชงชาเหมือนเคย มือที่อ่อนแรงก็เผลอปล่อยถ้วยชาให้หลุดจากมือ เพลง เสียงถ้วยแตกกระทบพื้นดังขึ้นในบ้านที่เคยเงียบ สิ่นส่วนสีขาวปนลายดอกไม้กระจัดกระจายอยู่กับพื้น คุณยายค่อยๆนั่งเก็บเศษถ้วยอย่างช้าๆ ไม่พูดอะไรเลย จิ๊บจิ๊บยืนนิ่งอยู่ในลิ้นชัก เขาไม่ได้ร้องจิ๊บออกมาเลย เขาแค่รู้สึกใจหายแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน วันนั้นคุณยายไม่ชงชา ไม่มีเสียงน้ำชารินลงถ้วยชา ไม่มีเสียงคุณยายอ่านหนังสือ และในหลายวันหลังจากนั้น โต๊ะตรงหน้าต่างก็ว่างเปล่า ไม่มีถ้วยใหม่มาวาง ไม่มีชากลิ่นเดิม คุณยายยังคงยิ้มเหมือนเดิม แต่ดูเงียบกว่าทุกวัน จิ๊บจิ๊บเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่รู้ว่าหนูตัวจิ๋วจะทำอะไรได้บ้าง เขาไม่กล้าเดินออกมา ไม่กล้าพูด ไม่กล้าให้คุณยายเห็น แต่เขาทำสิ่งที่เขาทำได้ เล็กๆ ทีละนิด วันแรก เขาหยิบกลีบดอกไม้แห้งเล็กๆ จากใต้โต๊ะในสวน มาวางไว้บนโต๊ะ วันต่อมา เขาเอาใบชามาวางไว้ข้างหน้าต่าง บางวันเขาเอาใบไม้แปลกๆ รูปทรงคล้ายถ้วย มาวางเรียงกัน ทุกอย่างเขาวางไว้ตอนกลางคืน ทุกเช้า คุณยายจะมองของเหล่านั้น แล้วยิ้มน้อยๆ แต่ก็ยังไม่มีชา คืนหนึ่ง จิ๊บจิ๊บเจอใบไม้แห้งรูปกลม ใกล้เคียงกับรูปถ้วย เขาเอาเปลือกไม้มาแปะข้างๆ ให้เหมือนหูถ้วย แล้วเขาก็วางถ้วยจิ๋วใบใหม่นั้น ไว้บนโต๊ะเงียบๆ รุ่งเช้า คุณยายเดินผ่านโต๊ะแล้วหยุดมองถ้วยชาของจิ๊บจิ๊บ เธอนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนหัวเราะเบาๆ อย่างที่ไม่ได้หัวเราะมานาน ใครกันนะ เอาถ้วยชาที่ทำจากใบไม้มาวางไว้ตรงนี้ เธอพูดเบาๆ ขณะหยิบถ้วยชาใบใหม่ขึ้นมาอย่างแผ่วเบา บ่ายวันนั้น เธอหยิบถ้วยเซรามิกใบใหม่ออกมาจากตู้ที่ปิดไว้นาน ไม่เหมือนใบเดิม สีไม่ซีด ลายไม่จาง แต่เธอวางมันลงบนโต๊ะเดียวกัน และรินชาอย่างช้าๆ เสียงของน้ำชาไหลลงถ้วยชาที่จิบจิบคุ้นเคยดังขึ้น จิบจิบที่แอบดูอยู่ หัวใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัวโดนเห็น แต่เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่เขาเรียกหากลับมาแล้ว จากวันนั้น ทุกบ่าย จิบจิบยังคงอยู่ที่เดิม เงียบ ขี้อาย ไม่พูดมาก คุณยายที่กำลังนั่งชงชาที่โต๊ะตัวเดิมริมหน้าต่าง และมีกลิ่นหอมของชาบางๆ ที่ลอยเข้าหาใจ บางครั้ง จิ๊บจิ๊บแอบนั่งบนชั้นหนังสือมองคุณยายอ่าน บางวันเขาหยิบกลีบดอกไม้สดมาเปลี่ยนใหม่ วางไว้ข้างถ้วย และบางคืน เขานอนขดตัวในลิ้นชัก หลับพร้อมฝันว่า ครั้งหนึ่ง เขาเคยทำให้ใครสักคน ยิ้มได้อีกครั้ง